ปุ้ยนะคะเป็นเจ้าของร้านปุ้ยช็อปนะคะที่จำหน่ายหนังสือมือสองวันนี้ปุ้ยก็อยากจะมาแนะนำหนังสือที่ปุ้ยจะรีวิวให้ฟังนะคะหรือถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถไปดูรายละเอียดภายในร้านได้นะคะหนังสือที่ปุ้ยจะรีวิววันนี้ก็คือหนังสือพ่อรวยสอนลูกเงิน4ด้านนะคะสำหรับใครที่อยากจะ มีความรู้เกี่ยวกับ เงินทั้ง4ด้านหรือว่าการลงทุนในแต่ละอย่างนะคะทำไมเขาถึงพูดถึงเงิน4ด้านเดี๋ยวปุ้ยจะมารีวิวสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังนะคะถ้าแบบยังไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดเนาะก็คือเป็นหนังสือ best seller เลยนะคะขายดีมากๆแล้วก็ เขียนโดยโรเบิร์ต ทีเค คิโยซากินะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกถึงการมีรายได้ของ คน4ประเภทว่าเขามีรายได้แบบไหนยังไงแล้วเขามีวิธีการลงทุนแบบไหนบ้างนะคะลองมาฟังสั้นๆกันดูเนาะซึ่งเงิน4ด้านเนี่ยมีด้านไหนบ้างนะคะซึ่งเราทุกๆคนเนี่ยก็ย่อมอยู่ใน4ประเภทนี้หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีรายได้ทั้ง4ด้านและเป็นบุคคล4แบบพร้อมๆกันก็มีนะคะอย่างแรกเลยก็คือตัว E นะคะ E จะหมายถึงเงินหรือรายได้ที่มาจากงาน4งานนั่นเองเงิน4ด้านก็คือ การมีรายได้ได้เงินมาจากงาน4งานนะคะงานแรกก็คือ E ค่ะ E ก็คือลูกจ้างนะคะส่วน S ก็คือคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ E ลูกจ้างก็คือหมายถึงคนทำงานประจำคนที่มีเงินเดือนรับในทุกๆเดือนนี่ก็คือเงินที่มาจากการทำงานประจำหรือลูกจ้างนะคะ S ก็คือการทำธุรกิจส่วนตัวส่วน B เนี่ยก็คือเจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของกิจการเนี่ยก็จะใหญ่กว่าคนที่ทำงานส่วนตัวเนาะคนทำงานส่วนตัวก็จะเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์หรือว่า คนที่ ทำกิจการคนเดียวอันนี้เขาเรียกว่าเป็น คนทำธุรกิจส่วนตัวส่วน เจ้าของกิจการเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการหรือว่า มี คนทำงานให้หลายๆด้านถึงจะเป็นในส่วน B นะคะก็คือเจ้าของกิจการและสุดท้ายเลยค่ะก็คือ I ก็คือนักลงทุนนะคะซึ่ง หลายๆคนเนี่ย สามารถที่จะมีรายได้ทั้ง4แบบ4ประเภทได้นะคะ แล้วในหนังสือเนี่ยก็จะ แบ่งออกเป็น3ตอนใหญ่ๆนะคะตอนแรกก็คือ ตอนที่1ก็คือจะพูดถึงนิสัยความคิดนะคะแล้วก็ตอนที่2ก็คือจะเป็นตอนที่เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนที่เน้นความคิดมากกว่าการกระทำแล้วก็อันที่3ก็คือจะเป็นตอนที่ได้รู้จักวิธีการ7อย่างที่จะช่วยพาเราเนี่ยไปสู่ฝั่งด้านขวา ของเงิน4ด้านฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวส่วน ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของกิจการรายได้ก็จะเข้ามาเยอะกว่าฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็รวมไปถึงการลงทุนด้วยนะคะเป็นนักลงทุนด้วยนะคะก็จะได้รายได้ได้เงินมาจากงาน2งานเนี่ยมากกว่านะคะมันก็เลยพูดถึง3ตอนไงว่าถ้าเราจะย้ายจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเนี่ยเรามีวิธีการจัดการทำยังไงทั้ง7อย่างเนี่ยนะคะซึ่งเป็น masterpiece เป็นตอนพิเศษที่พวกเรานะคะถ้าได้หนังสือเล่มนี้ไปก็จะรู้ว่า7อย่างนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะย้ายฝั่งมาเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ หนังสือเล่มนี้ก็จะเหมาะกับใครบ้างนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะพูดให้เขาฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะก็คือผู้พร้อมที่จะก้าวจากความมั่งคั่งในท่าที่การงาน แล้วก็เริ่มแสวงหาโอกาสแห่งอิสรภาพทางการเงินนะคะแล้วก็คนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอาชีพหรือการเงินในชีวิตรวมไปถึงผู้พร้อมที่จะก้าวผ่านจากยุคอุตสาหกรรมไปสู่ยุคข้อมูลข่าวสารค่ะยังไงแล้วถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะคะราคาก็ถูกมากๆนะคะเป็นหนังสือมือสองสภาพดีนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะ เปิดดูสภาพให้นะคะก็คือไม่มีรอยขีดเขียนใดๆเลยนะคะไม่มีรอยขีดเขียนอะไรเลยแล้วปุ้ยก็ ซื้อเล่มนี้มานะคะก็อาจจะแบบมีรอยยับนิดๆหน่อยๆนะคะตามมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งราคาปกติของเล่มนี้ก็คือ190 บาทประมาณนี้นะคะแล้วยังไงก็ลองเข้าไปดูเลยละกันนะคะมันมีโค้ดส่วนลดอยู่ก็อาจจะได้ในราคาพิเศษได้เช่นกันยังไงแล้วก็ต้องขอฝากด้วยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าปุ้ยจะ ทำคลิปรีวิวสินค้าดีๆมาส่งต่อให้พวกเราได้ดูกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ